สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะเอ่อลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถอยู่นะคะเอ่อวันนี้ปุ๊กมีมาแนะนำสามคันผ่อนถูกๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวก่อนไปเอ่อชมรถเนาะเดี๋ยวปุ๊กขอเช็คเสียงแล้วก็แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ
นะคะลูกค้าเดี๋ยวก่อนไปเอ่อชมรถเนาะเดี๋ยวปุ๊กขอเช็คเสียงแล้วก็แชร์แป๊บนึงนะคะ
โอเค เราไปที่คันแรกกันเลยเนาะ คันแรกนะคะ ลูกค้า เอ่อ คันนี้เป็นตัวนี้ เป็นตัว เอ่อ นิสสันนาวาร่านะคะ ตัวยกสูงนะคะ ลูกค้า คันนี้เนาะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เป็นตัว sport version เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ลูกค้า คันนี้ เอ่อ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ลูกค้าฟังดีๆเนาะ คันนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษของเขาเลยคันนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆเนาะ โดยประมาณ หกพัน กลางๆนะคะ เจ็ดสิบสอง เดือนเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยเนาะลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเนาะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ไปชมภายในกันเลยนะคะ อ่ะ ภายในคันนี้เนาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเนาะ
จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล
อ่ะ แคปเปิดได้นะคะ ลูกค้า คันนี้แคปสามารถเปิดได้นะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ คันนี้มีพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า พวงมาลัย multifunction นะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เรียบร้อยนะคะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า คอนโซลจะตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเป็นตัว sport version นิสสันนาวาร่านะคะ เครื่อง สองจุดห้า เนาะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เนาะ โดยประมาณ หกพัน กลางๆนะคะ นะคะ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ คันนี้ผ่อนได้ถึง เจ็ดสิบสอง เดือนเลย ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะ แคปหน้าจอแล้วส่งมาใน inbox ได้เลย จะมีฝ่ายขายนะคะ ติดต่อกลับไปหาลูกค้านะคะ เนาะ เดี๋ยวปุ๊กขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงเนาะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ s i s i n c h a i หนึ่ง นะคะ s i s i n c h a i หนึ่ง เนาะ เบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ เบอร์ปุ๊กเนาะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก เนาะ ส่วนเบอร์ปุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เเจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง สองเบอร์นี้ทั้งปุ๊กและปุ้ยสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ โอเคเราไปต่อคันที่สองนะคะคันที่สองคันนี้ อ๋อเป็นรถฝากขายเนาะคันนี้เป็นรถฝากขายนะคะเป็นไททันมิตซูบิชิไททันนะคะตัวแคปยกสูงเนาะคันนี้ เป็นแคปยกสูงนะคะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะลูกค้าแจ้งนิดนึงเป็นเครื่องเบนซินแล้วก็เป็นรถฝากขายนะคะเป็นตัวเอ่อ สองจุดสี่ จี แอล เอส นะคะปี สองพันสิบสอง เนาะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะราคาอยู่ที่ สองแสน สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน เนาะ ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะคะคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน เลยเนาะเจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ภายในคันนี้เนาะ ภายในคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าเนาะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับตัวรถนะคะลูกค้าคันนี้ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับตัวรถเลยเนาะนะคะ สวยๆเลยมี เอ บี เอส Airbag เอ่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมนะคะคันนี้ลูกค้า เนาะย้ำนิดนึงคันนี้เป็นรถฝากขายนะคะราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน นะคะ เนาะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเนาะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะแคปหน้าจอแล้วส่งมาใน inbox ได้เลยหรือลูกค้าจะฝากเบอร์ไว้ในไลน์นี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีเอ่อ ฝ่ายขายติดต่อกลับไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับเนาะ นะคะโอเคเดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะลูกค้า ไอ ดี ไลน์ เนาะ S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ S I S I N C H A I หนึ่ง เนาะ เบอร์โทรออฟฟิศเนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ เอ่อส่วนเบอร์ปุ๊กโดยตรงเนาะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก เนาะ เบอร์ปุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง เนาะสองเบอร์นี้ของปุ๊กแล้วก็ของปุ้ยสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าโอเควันนี้เราไปที่คันสุดท้ายนะคะ คันสุดท้ายของวันนี้เป็นไททันเหมือนกันแต่ว่าเป็นเครื่องดีเซลนะคะลูกค้าคันนี้ เป็นไททันเครื่องดีเซลเนาะ นะคะคันนี้เป็นไททันตัวยกสูงนะคะเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เนาะปี สองพันสิบสอง นะคะลูกค้าคันนี้ปี สองพันสิบสอง เนาะ ราคานะคะลูกค้าอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส องแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะคะ อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้า นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะคันนี้เนาะ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะลูกค้า ภายในคันนี้ นะคะ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเบาะผ้าเนาะตัดกับตัวรถสีอ๋อเทาดำนะคะ เนาะคันนี้นะคะมี ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบเรียบร้อยเนาะคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลย อยากปรึกษาเคสปรึกษาการออกรถเป็นยังไงเนาะทักเข้ามาใน inbox ได้เลยหรือฝากเบอร์ติดต่อกลับไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ นะคะ ลูกค้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เนาะลูกค้าที่ชมอยู่อยากดูคันไหนเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า เนาะ อยากชมคันไหนเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาชมเนาะเดี๋ยวปุ๊กจะแจ้งให้ว่าอ๋อที่จอดอยู่สาขานี้มีหรือเปล่านะคะ เนาะเรามีสามสาขานะคะ ลูกค้ามีสาขาระยองชลบุรีนะคะ อยู่แถวปลวกแดงอยู่เอ่อมาบยางพรนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาขอนแก่นเนาะ นะคะ อ่าสามคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับไปนะคะ เนาะโอเค เดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์นะคะ วันนี้ขอฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี Line เนาะมี at sign ด้วยนะคะ ลูกค้า S I N C H A I หนึ่งนะคะ S I N C H A I หนึ่งเนาะเบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ เบอร์โทรปุ๊กส่วนตัวเนาะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก แปด ห้า สาม หก เนาะ เบอร์ปุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง สี่ สอง สอง เนาะสองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถคันไหนสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะเอ่อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูกค้า
ลูกค้าท่านใดสนใจรถ